ค่ะ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อสาลีสวัสดีครับ
คุณพ่อสาลีตัวจริงเสียงจริงครับผม
พ่อสาลีฝันแม่นบ่
อุ้ยบ่แม่นจังไดเนาะสองงวดซ้อนละครับผม
ปาดอ่ะเขามากับพ่อแอมเขาได้บ่
ครับผมได้อยู่ครับขออนุญาต
งวดที่ผ่าน
64เป็นเท่าไหร่พ่อ64โอ้6 6 7 42เพิ่นว่า
ค่ะ
เออนั่นถือแล้วเพิ่นว่าว้าย
พ่อเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักแต่2442เนาะ
มัก2442อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้อง
พร้อมหรือยัง
นะคะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้คูณเลข
สำหรับ ตัวเลขนะคะ ของ
ครับ
คุณพ่อสาลีนะคะ FC
67เพิ่นว่า67นี่คูณได้เท่าใดพ่อใหญ่ก็ว่า
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
42แม่ล่ะสวัสดีครับ
ค่ะงวดที่ผ่านมากับเขาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เขามาแล้วสองงวดซ้อนงวดที่ผ่านมาได้2442ค่ะถือให้ FC เบิ่งค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อ
เป็นหลักฐานนะครับ
6 7เป็นเท่าไหร่6กับ7คูณกัน
6กับ7คูณกันก็เป็น42
เออถือแล้วเพิ่นว่า
เออแม่นล่ะ
หันมานี่จังน้อยดูพ่อให้เห็นน้ำแน่
ครับเนาะ
เออ
โอ้ตัวนี้บ่พ่อ
ครับ
ตามจริงของคุณพ่อสาลีนี่เขา3 4งวดได้งวดที่ว่าฝันเกี่ยวกับสร้างน่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าแปลบ่เขาแปลบ่ได้ซื่อๆงวดนั้นมันถือ3ตัวผมงวดนั้น
ครับผม
ค่ะ
ขอลงเลยครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
โอเคนะคะ FC สำหรับงวดที่แล้วเนาะ
ครับ
42 24เนาะพ่อเนาะ
ก้อนหน้านั้นก็โชคดีบ่พ่อ
ฮะ
ก้อนหน้านั้นก็โชคดีบ่ก้อน42
เออพ่อนั่นก็ได้โตดอยู่
ครับโอ้ได้สามตัว
923นั่น
ครับ
ออก239
392
เออ มันออก293
ค่ะ
เดี๋ยวนั้น
เพิ่นมาบอกว่าจังไดพ่อตอนออก293อะ
พันเห็นสร้าง
โอ้
สร้างหาตัวมันมาน้ำกัน
ครับ
แต่มันแยกออกเป็นมันเป็นสามตัวตัวน้อยสองตัวตัวใหญ่สามตัว
ครับ ก็เลยตี
ก็เลยพอใหญ่เนี่ยก็เลยตีว่าเป็น32พอเทื่องมาตีให้ว่า
สร้างมันจะเป็นเก้า
สร้างหาตัวมันก็เป็นหาเพราะว่าสร้างคู่บ้านคู่เมืองมันจะเป็นเก้าคนว่า
ครับ
ก็เลยพอใหญ่ก็เลยเร่งใส่ว่าแน่ๆแล้วว่า32เนี่ยว่า มันปะเก้ามันปะ293บาท
ครับ
พอเที่ยงไปว่าหาเก้าเก้าหา
เนี่ยสร้าง
เอาเป็น932ก็ถือเต็ม
เนี่ยสร้างหาตัวเนาะ
ค่ะ
เอางวดนี้พ่องวดนี้ฝันมาจังไดครับผม
หัวนี่ผันนี่มันผันบ่ได้บอกเลขบอกเบอร์ดอกหังลักษณะเบิ่งคือบอกกันเฮาแปลเอานะ
อืม
ผันว่าเด็กน้อยสามคน
ฝันว่าเด็กน้อย
นั่งคล้ายๆกับเขาตั้งก้อนเสาโบราณตะกี้นะ
อ๋อ
นั่งอยู่นี่จุดหนึ่งอยู่นี่จุดหนึ่งอยู่นี่จุดหนึ่งสิ
ครับ
นั่งกินแกงเห็ด
ครับ
กินแกงเห็ดขอน
ค่ะ
เด็กน้อยสามคน
ผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอพ่อ
เด็กน้อยผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายทั้งสาม
ค่ะ
ก็พ่อใหญ่ยังบอกว่าหัวเด็กน้อยมื้อนี้จะก็คือได้กินแกงเห็ด
อืม
ว่ามันก็มารับมาล่างมันหางหายไปจะได้บ่ฮู้บานนี่ ก็เลยเสียหายไปเลย ก็ฮู้ว่าแต่มันได้กินแกงเห็ด นั่งกินแกงเห็ดสามคนมันน่ะ
ครับ
แกงเห็ดขอนนั่นล่ะ
แปลว่าจะได้ปะนี่พ่อ
บาดพ่อใหญ่จักสิแปลจังได๋ ตีจังได๋ แปลเลขกับพ่อใหญ่ก็สิว่าเห็ดมันก็ห้าแม่นบ่ เขาว่าน้ำตีเป็นเลขเนาะ
ครับ
เห็ด
เห็ดห้า เห็ดหก
เห็ดหก แม่นครับ
สามนี่มันก็
เป็นสามเท่านั้นแล้ว
สามอยู่แล้ว
หน่อยสามคน
เออ คือมันสิ
เด็กน้อยมี
53 35 63 36 ไปซั่นบ่
ค่ะ เด็กน้อยนี่มีหนึ่งอยู่บ่พ่อ
เด็กน้อยสามคน
มีหนึ่งบ่เด็กน้อยนี่
พอเด็กน้อยมันสิตีใส่หนึ่งนำแหล้วเนาะ เด็กน้อยเนาะ
เด็กน้อยผู้ชาย
เออ
สามตัวเลยบ่พ่อ เป็นตัวใดจ้ะ
คือพ่อใหญ่นี่ยังเน้นสามตัวนี่ คือนำสามตัว คือนำ 953
ค่ะ
เก้า
953 963
953
แกงเห็ด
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 เห็ดมันจะเป็นห้าบ่ ห้าก็หก เด็กน้อยมันสามคน
อ๋อ ถ้าตีสามตัวพ่อสิตีเป็น 953 หรือว่า 963 จังซี่แม่นบ่
ค่ะ
ที่บ่เด็ก ที่บ่หนึ่งมาใส่
บ่หนึ่งมาใส่ ว่าบ่หนึ่งใส่มันเด็กน้อยมันหลายคน
หลายคนโพด มันสิหลายตัวหนึ่งโพด
เออ
อ๋อ เอาตามพ่อละว่าแล้วสั่น
มื้อคืนนี่ก็ฝันอยู่เลย
ครับ เอาอีกพ่อ
ฝันมื้อคืนนี่ฝันเกี่ยวกับรถคันเก่านั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
รถคันเก่านั่น แต่ว่าฝันว่ายายนี่ล่ะเอากุญแจให้ แต่บ่ฮู้เลขกุญแจมันดอก ฮู้แต่เลขท้ายมันจำได้อยู่
จ้ะพ่อ
เออ เลขท้ายรถ เพิ่นว่า เอากุญแจรถเจ้า เพิ่นว่า มันสิเสีย เพิ่นว่า
ค่ะ
เพราะพ่อใหญ่ก็คือได้กำมันมือยาย กุญแจนั่น มื้อคืนนี่ล่ะฝันมื้อคืน
ครับ
บางก็เลย พ่อใหญ่ว่า คันมันจะเป็นเลขท้ายรถกู มันก็สิ 350 แล้ว
เนี่ย
350
เออ เลขท้ายแล้วก็ว่านำเลขท้ายรถ
เอา มันก็ไป คือตรงกัน
มันก็ไปเข้ากันกับตัวนั้นเนาะพ่อเนาะ
เออ
ตรงกันอยู่ได้ ตัวนั้นก็ 3553 คือกัน 953 นั่น อันนี้ก็ 350
เผลอๆ ก็ 053 ก็บ่ฮู้
ครับ
ให้วินๆ นะเนาะพ่อเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราเบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้อง ด้วยความฝัน
ปกติ
พ่อชาลี
หมุนเอาจังซั่นดี
ครับ
หมุนเอานะคะ พ่อว่า
เพราะว่ามันเนี่ยมันเลขรถมัน 053 โอ้ 350 เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่เลขกุญแจนั่นจำบ่ได้
เลขกุญแจนั่นจำบ่ได้ จำได้แต่เลขท้าย
ค่ะ
เลขท้ายรถ
ทะเบียนรถ
เลขทะเบียนมันน่ะ
ครับ
ครับ
เลขทะเบียนมันน่ะ 350 เออ
อันนี้ฝันล่าสุดบ่พ่อ
นี่มื้อคืนนี่แหละ
ฝันมื้อคืนมันมา
ฝันเลย
หากก็ได้ฝันสองคืน คืนก่อนก็บ่ได้ค่อยได้ฝัน มันยากนำหลานตายนั่น
ครับ
ผูกคอตายนั่น
ค่ะ
โอ้
ได้ไปงานเฮือนดีเพิ่นบ่
มา ไปมาอยู่นี่เด้ มาหนึ่งหัน
บ่ไปงานเฮือนดีแหม
บ่ได้ไปงานเฮือนดี
ไปฟังสวดอภิธรรมนั่น
เออ ไปอยู่
กลับมาเพิ่นบ่นำมานำก้นมาบอกเลขบอกเบอร์
บ่ บ่บอก แต่ว่าฮู้แต่อายุผู้บ่ตายน่ะ
อายุเท่าใด
เท่าใดจ้ะ
27 ปี
27 ปี
เออ
ได้เบิ่งเลขฝาโลงเพิ่นบ่คุณพ่อ
บ่ได้เบิ่งแล้วตรงนั้น บ่ได้เบิ่งเลย
สำคัญอยู่เด้เลขฝาโลงก็จำได้นี่เนาะ
บ่ได้เบิ่ง
ออกเนาะค่ะเนาะ
พ่อจำแต่อายุเพิ่นเนาะครับเนาะ
จำแต่อายุ
27 ปี
นะ
โอ้ ยังหนุ่มๆ อยู่
27 ปีเด้อพี่น้อง
ผู้ชายแม่หญิงพ่อ
ผู้ชาย
อ๋อ
ค่ะ เพิ่นผูกเนาะ
อายุ 27 ปี
เชือกผี
ผูกข้อตาย
ครับ
รู้จักอายุนะคะ อายุ27
ตัดสินใจจะได้จะไปผูกข้อเจ้าของตายเป็นเด็กหน่อยอยู่ซั่น
นะคะ
เอาบ่ว่าละเพราะตอนนั้นเรื่องราวของเพิ่นเนาะบ่ขอก้าวล่วงเนาะ
เออ
พ่อ
ครับผม
ย้ำความฝันที่ว่าเด็กน้อยกินแกงเฮ็ดใหม่ให้ท่านผู้ชมฟังอีกหนึ่ง
เอาเนาะ คือ พ่อใหญ่ฝันไป
ครับ
ฝันชิบล่างๆล่างๆไปคือเห็นเด็กน้อยสามคนนี่
ครับ
มันมานั่งคล้ายๆกับก้อนเสาโบราณเพิ่นตั้งมันนั่งผู้นี้จุดหนึ่งผู้นี้จุดหนึ่งผู้นี้จุดหนึ่งจังซี่นะเป็นสามจุดสามเงา
สามก้อนเสาเนาะค่ะ
ค่ะ
เออ มาเนี่ยพ่อใหญ่ก็แล้วเฮ็ดหยังเว้ยกินแกงเห็ดหนู
ค่ะพ่อ
เออกินแกงเห็ดมาพ่อใหญ่ก็เลยสะดุ้งหูเมื่อขึ้นมา
สะดุ้งหัวเมือหรือจะได้บัดนี้พ่อ
ก็เลยถามมันก็บ่ได้ถามมันแล้วก็มาคิดใส่เลขแน่น่ะล่ะ
โอ้ยพ่อขึ้นใส่เลข
เออ
ตีเป็นเลขปั๊บเลย
เออคิดใส่เลขเนี่ยคือมันสิ
ตัวใดพ่อ
เห็ดนี่มันหาเด็กน้อยมันสามคนมันก็สามหม้อแกงมันก็เก้าหม้อหรือมันสิออก6 3 5 3ไปสั่นบ่วะคือ963 953มันบ่พ่อใหญ่ว่าซั่นเพราะว่ามันพ่อตัดเนาะอันเด็กน้อยออกนี่ตัดหนึ่งนี่ออก
ค่ะ
แต่เอาคำว่าแกงใส่
เอาแกงมาใส่
โอ้เอาเก่าใส่แทน
เออ
963 หรือว่า 953นะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้าสองตัวกับ6353
เออ
6336 3553จังซี่เนาะพ่อเนาะ
เออเออจังซั่นตัวพ่อใหญ่หนึ่งหันก็โอ้ยว่าลูกกลับไปเขาก็ถืออยู่ห้องเอาจ่อย
ค่ะ
งวดที่แล้วถือมันบ่พ่อ
ถืออยู่เขากลับให้อยู่แต่ว่าเขาบ่มีใส่เขาก็ใส่
งวดที่แล้วได้24เนาะค่ะเนาะ
เออ24
ค่ะ
อันนั้นก็เลขฝันคือกันเนาะพ่อ
ฝันเห็นเกี่ยวกับรถจังไดคะ
เกี่ยวกับรถนี่แม่ใหญ่เพิ่นเอากุญแจรถให้เพราะว่าฮื้อกุญแจรถเจ้าเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็บ่ฮู้ว่าเลขกุญแจมันตัวใดก็บ่ฮู้แต่ว่าจำบ่ได้บ่จำได้แต่ว่าเลขทะเบียนมัน
ค่ะ
เลขทะเบียนมัน350
ค่ะ
ทะเบียนกุญแจรถ
เลขทะเบียนมัน
ทะเบียนรถ
โอ้ทะเบียนรถ
350
350
ทะเบียนรถ350ค่ะ FC
อันนี้ฝันเกี่ยวแก่กับรถมอเตอร์ไซค์เนาะครับพ่อสาลี
ครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวคุณพ่อมันจะสรุปตัวเลขความฝันนะครับ
เดี๋ยวดูนะคะตัวเลขนะคะของ
เพราะว่าคุณพ่อสาลีก็เป็นคนฝันแม่นนะครับ
นะคะ FC ในงวดนี้นะคะ
953 963 350ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
350นะคะ FC
เอากระดาษลงบังหน้า
350เป็นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เด้อครับผมเพราะว่าคุณพ่อฝันเมื่อคืนหมาดๆครับผม
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ให้พ่อหันมาสักก่อนนะคะ มีหลายช่องนะคะแอดมินก็ต้องแบ่งปันกันไปนะคะ FC หยุดสักก่อนพ่อหยุดก่อนแป๊บหนึ่งแคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้อง
ค่ะนี่คือตัวเลข
แคปหน้าจอสุขุสุขคนนะคะ เป็นตัวเลขของคุณพ่อนะคะ อ่ะ ผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ 953 963 นะคะ แล้วก็ทะเบียนรถนะคะ 350 นะคะ FC หรือว่าผู้ใดได้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ตามที่คุณพ่อเล่าความฝัน ถ้าอยากตีเป็นตัวอื่นก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะคะ ส่วนคุณพ่อเพิ่นได้ตัวเลขตามนี้ เป็นแนวทางเด้อ FC เด้อนะคะ ขอบคุณ FC หลายๆ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณพ่อสาลีนะครับ
สาม สอง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ